โอ้ โห ไม่โหดขนาดนี้อะ กราบสวัสดีทุกคนนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีครับผมแล้วในวันนี้นะคะคลิปนี้ของเราจะมาลองกินยำปลาร้าห้าร้านเด็ดในกทมนั่นเองครับผมปรบมือ เนื่องจากว่าเราเนี่ยก็อยากจะทำเป็นห้าร้านเด็ดดังที่แบบมีคนรีวิวกันอยู่แล้วมากมายคืออยากลองกินนั่นแหละจะไปทั้งหมดห้าร้านเขาก็คือดังมากถ้าเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นก็คิดว่าตีสองก็คงยังกินไม่ครบทั้งห้าร้านนะคะเราก็เลยตัดปัญหาสั่งเป็น Delivery มานะคะทั้งห้าร้านแล้วก็กินทีเดียวในวันนี้เนี่ยแหละครับผม ชื่อร้านว่ามาลองแด๊กสำหรับเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูยำโคตรหมูยอบวกกับไข่แดงเค็มนะคะนี่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะได้ไข่แดงเค็มมาทั้งหมดสี่ฟองแบบนี้นะคะแล้วก็อ่ะเราเอาผักลงไปแล้วนะใส่หมูยอที่เขาก็ให้มาเยอะประมาณหนึ่งเลยนะคุณค่ะนี่นะคะนี่นะคะในส่วนของน้ำยำมันคือแบบดูน่ากินมากเลยค่ะ อ้าวล่ะค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องก็คือน้ำปลาร้าท่วมมากๆนะคะ น้ำลายแตก อืมอร่อยมากแล้วหอมปลาร้ามากทุกคนเป็นปลาร้าที่ดี อืมรสชาติของเขาที่สั่งแบบเผ็ดน้อยไปอ่ะเป็นเผ็ดที่กำลังดีนะในความรู้สึกประมาณนี้กำลังดีมากๆนะคะแล้วก็หมูยอของเขาก็อร่อยรสชาติมันกลมกล่อมไปหมดเลยอ่ะ เข้าใจปะเดี๋ยวเราควรจะต้องพักร้านนี้แค่นี้ก่อนเพราะว่ายังเหลืออีกสี่ร้านให้กินค่ะ ร้านที่ชื่อว่าตำยำยั่วบายโบตันยำกุ้ง two-tone ค่ะ two-tone อย่างไรมีกุ้งที่สุกแล้วก็กุ้งที่สดนะคะอยู่ด้วยกันนี่ยูไหลบัวจ้า
อันนี้ add เพิ่มสิบบาท
หรอ add เพิ่มสิบบาทถูกต้องอิงทำถูกต้องแล้วเพราะว่าไม่รู้ทำไมอยู่ดีช่วงนี้ก็คือชอบกินไหลบัวมากโอ้ ไม่โหดขนาดนี้อะนี่คือเผ็ดน้อยหรอแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือน้ำปลาร้าของเขาก็มีมะนาวให้เราบีบเองด้วยเขาก็มีเครื่องให้นะคะเป็นบรรดาแบบผักเนาะเมนูนี้นะคะมีราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะนี่คือรวมสิบบาทที่จ่ายเพิ่มหรือยังโอเคกุ้งที่สุกนะคะจำนวนสี่ตัวนะคะแล้วก็กุ้งที่สดอีกห้าตัวคือรวมทั้งหมดก็คือเก้าตัวใส่ผักลงไปนะคะ
ใช่
เทน้องลงไปโอ้โห น้ำปลาร้า ปลาชัดมากนะคะบีบมะนาวลงไปให้หมดมาในส่วนของพริกบ้างนะคะใส่ให้หมดเลยแล้วกันอลังการด้วยความไหลบัวมันก็คือคลุกๆกันประมาณนี้แหละเนาะโอ้เยอะนะเนี่ยอืมเรียกว่าล้นจาน เริ่มจากการชิมน้ำก่อนนะคะ รสชาติต่างกันเลยอะสองร้านอะเหมือนมีความหวานหวานมันอาจจะอยู่ที่ที่น้ำปลาร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบน้ำปลาร้าที่เขาให้มาอาจจะปรุงแล้วมาลองกุ้งกันบ้างค่ะ อืมจิ้มค่ะน้ำปลาร้าของเรา อืมอืมอันนี้ก็ดี อืมดีไหลบัวก็กรอบมากแยกน้ำยำก็เลยทำให้ทุกอย่างมันยัง fresh อยู่คลุกเคล้ากันก็แบบดีมากเลยแต่ว่าพริกเยอะขนาดเนี้ยไม่เผ็ดเลยโอเคอันนี้ไปเก็บก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยกิน ก่อนที่เรานะคะจะไปชิมยำร้านต่อไปนะคะหลายคนอาจจะบอกว่าโหวันนี้พี่ส้มกินยำปลาร้าแบบจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะคะสุขภาพช่องปากเป็นยังไงบ้างคะพี่บอกเลยว่าถึงแม้ว่าวันนี้ภารกิจการกินยำของข้าพเจ้าจะหนักหน่วงสักเพียงใดจะต้องกินอะไรที่มีกลิ่นแรงหรือว่ารสชาติจัดสักขนาดไหนนะคะบอกเลยว่าไม่ห่วงอะไรทั้งนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าอีฉันมีสิ่งนี้ค่ะ บอกเลยว่าด้วยประสิทธิภาพนะคะของยาสีฟันคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์นะคะช่วยขจัดสิ่งตกค้างที่อยู่ในช่องปากของเราได้อย่างหมดจดเลยเพียงแค่เราใช้ยาสีฟันคอลเกตนะคะก็เหมือนกับการที่เราได้ดีท็อกซ์ในช่องปากทุกๆวันเลยค่ะสกัดมาจากสมุนไพรนะคะทั้งหมดห้าชนิดด้วยกัน
เนื้อยาสีฟันสีเขียวอ่อนแบบธรรมชาตินะคะแล้วก็มีกลิ่นมิ้นท์สดชื่นรสชาติซ่าๆเย็นๆรู้สึกได้ถึงสมุนไพรจริงๆบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่ส้มลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าปากสะอาดหอมสดชื่นมากค่ะเรื่องกลิ่นปากหรือสิ่งตกค้างในช่องปากก็ไม่ต้องคอยกังวลทำให้เราสามารถ enjoy ทุกอย่างที่เรากินและทุกร้านที่เราชอบได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะรีบไปซื้อกันได้เลยค่ะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
มาถึงร้านที่สามอันนี้ต้องบอกว่าร้านนี้เมนูนี้แพงที่สุดอันนี้จากร้านโคตรยำห้วยขวางซึ่งอันนี้เป็นเมนูที่มีชื่อว่าโคตรกุ้งทรงเครื่องราคานะคะสามร้อยบาทไม่รวมแวตถ้ารวมแวตแล้วก็ประมาณสักสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสระแน่เขามีเป็นแบบมาระด้วยนะคะคือแยกทุกองค์ประกอบแบบจริงจังจ้าแม่กระเทียมเขาเรียกว่าอะไรกระเทียมดองแล้วก็เมนูนี้เมนูเดียวในวันนี้ที่ไม่ได้เป็นปลาร้าด้วยเป็นเมนูใหม่แล้วเขาบอกว่าต่อวันอ่ะเขาขายแค่ยี่สิบชุดแล้วนี่จองทันจ้าคิดดูดินะอ่ะนี่คือเครื่องของเขานะหอมเจียวเอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแล้วก็น้ำยำที่มีสองอันด้วยมันชื่อว่าโคตรกุ้งแบบใหญ่เบอร์เริ่มเทิมเลยแกดูดิ สิบตัวนะคะอันนี้นะอ่ะน้องกุ้งลงไปเอื้อเต็ม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริงไปค่ะใส่ให้หมดเลยค่ะเขาอะไรมาให้ก็ใส่ให้หมด มีสองอันนี้นะคะสำหรับร้านเดียวกันนะคะสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทของเราอันนี้ละกันอันที่เป็นน้ำยำแบบข้นๆ มันตัวใหญ่มากคือมันเต็มปากไปหมดเลยอ่ะ อันเนี้ยเผ็ดเลยอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าดีอ่ะ เราชอบตรงที่ความผักอ่ะ กุ้งอันนี้มั้งนี่กัน แต่ว่าความแตกต่างของสองยำเรายังยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่ถามว่าสามร้อยแพงไปไหมก็จริงๆถ้าดูขนาดกุ้งกับปริมาณที่ได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เวียนดวง อ่ะมาที่ร้านที่สี่กันบ้างนะคะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าจะสั่งเผ็ดน้อยเขาจะไม่ให้กินนะคะ นั่นก็คือร้านส้มตำน้องรีจ๊อยนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราสั่งนะคะ ชื่อว่าเป็นเหลาหอยนางรมค่ะ อันนี้ถูกที่สุดในบรรดาทุกอันที่เราสั่งมา นั่นก็คือราคาหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะคะอันนี้ก็ที่เราสั่งมาก็เป็นของเด็ดของเขานะคะ ส้มตำน้องรีจ๊อยโห เอาแล้วนะคะ โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ โห เทมันลงไปพร้อมเสิร์ฟนะคะ อืม อือมีแต่พริกอะ ชิมน้ำก่อนนะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่มีกลิ่นพริกอะเหมือนมันแทรกซึมมาจนแบบได้กลิ่น มาดูไซส์ของหอยบ้าง ก็คือมีหลากหลายไซส์นะคะ ผสมปนเปกันอยู่ในนี้ กินแล้วนะคะ เผ็ด ตอนที่ชิมน้ำตอนแรกอะมันเป็นแบบกลิ่นของความเป็นน้ำปลาร้าผสมกับพริกใช่ไหมแบบกลิ่นพริกมันเข้ามาด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นว่ะ แต่ในขณะที่พูดตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันมันค่อยๆร้อนในปากอะเป็นตัวเล็กบ้าง อืม เรารู้สึกว่าถ้ามันมีผักอย่างอื่นแบบร่วมด้วยให้เราได้มีอะไรกรอบๆเคี้ยวบ้างน่าจะอร่อยดี รสชาติโอเคเลย เสียดายจังผักน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ผักน้อยไปหน่อยไม่มีผัก มาถึงเมนูยำสุดท้ายของเรานะคะ อันนี้จากร้านเดอะการะเกดยำขนมจีนไข่แดงเต็มใบหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ร้านนี้อยู่แถวแถวสุขุมวิทสามสิบหก นี่ก็มีหอมแดง มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีผักชีต้นหอมนะคะ หมูยอนะ แล้วก็มีปลาทูด้วยแก ไม่เคยกินยำขนมจีนด้วย ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ลองกินยำขนมจีนนะคะโอเคนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทก็น่าจะอิ่มอยู่อะไข่แดงเค็มสามฟอง มีพริกป่นให้ด้วยแก แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะใส่เข้าไปให้หมดเลย เป็นกลิ่นปลาร้าที่ชอบนึกถึงกลิ่นปลาร้ายาย เพราะว่ายายก็ทำปลาร้า เป็นกลิ่นปลาร้าที่ดีอ่าฮะอ่าฮะอือหือค่ะอ่ะประมาณนี้ มาเลยจ้ะ อืม ดีนะคือรู้สึกว่ากินแทนข้าวได้เลยหนึ่งมื้อสำหรับอันนี้นะแล้วก็รสชาติไม่เผ็ดเกินความหอมน้ำปลาร้าที่เราดมตอนแรกแล้วก็มีแบบว่ากลิ่นของปลาทูด้วยอะไรด้วยอร่อยมาก ละมุนมากอันนี้ชอบอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาห้าร้านนะคะกลับมาเรียงกันใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาเรียงลำดับสิ่งที่ชอบจากมากไปน้อยกันค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ร้านยำนะคะยำปลาร้าที่เราชิมกันไปนะคะ ยกเว้นอันนี้ที่ไม่ใช่ยำปลาร้าแต่ก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะ เรามาลองเรียงลำดับแบบความชอบต่างๆ ราคามันไม่ได้หนีกันมากเนาะยกเว้นแบบว่าจานเนี้ยที่แบบสามร้อยกว่าบาท ดูจากปริมาณอะเรารู้สึกว่าสองร้านเนี้ยดูได้แบบปริมาณที่เยอะดี อย่างอันเนี้ยร้อยแปดสิบบาท แล้วก็อันเนี้ยร้อยเก้าสิบบาท ราคาใกล้ๆกันเลย แล้วก็ได้ปริมาณที่มันค่อนข้างเยอะ คือกินแล้วรู้สึกว่ามันอิ่ม อันเนี้ยมันก็คือเหมือนมันได้ความพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ถ้าในด้านรสชาติส่วนตัวส้มนะ เรารู้สึกชอบปลาร้าร้านนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านการะเกดเดอะการะเกดเรารู้สึกว่าเราชอบแบบกลิ่นปลาร้าร้านนี้ แล้วก็รสชาติพวกเครื่องเคียงต่างๆที่ชอบอ่ะ ก็จะชอบการะเกดกับห้วยขวาง เออ มันให้ความสดชื่นดีในสองร้านนี้ คือจริงๆมันอร่อยหมดแหละทุกคน แต่ก็แล้วแต่ว่าอยากจะกินแบบไหนมากกว่านะคะ การรีวิวยำครั้งแรกในชีวิตของเราก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย คือชอบหรือไม่ชอบก็ต้องกดไลค์อะนะ ก็ให้กำลังใจกันด้วยละกันนะคะ แล้วก็คราวหน้าอยากให้ส้มแบบทำรีวิวแบบพวกร้านอะไรอย่างอื่นอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ใดๆก็ตามก็ใกล้จะสามล้าน sub แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวจ้วงกินต่อให้อิ่มนะคะ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย